สวัสดีครับ ผมมีเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เอียงนะครับมาให้ชม นี่คือเหรียญปกตินะครับ นี่คือเหรียญปกติ ครับ สังเกตนะครับ นี่นี่พระเศียร พระเศียรตั้งขึ้นฝั่งนี้นะครับ เหรียญปกติผมจะหมุนให้ดูครับ เลขห้าศูนย์ก็จะกลับนะครับ จะกลับด้านกันนะครับ ครับ เรามาดูเหรียญเอียงกันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติพระเศียรตั้งขึ้น เลขห้าศูนย์จะกลับด้านล่างนะครับ ถ้าถ้าผมหมุนไปนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเอียงนะครับ เกิน เก้าสิบ องศานะครับ การเอียง ดูใหม่นะครับ เลขห้าศูนย์ตั้งฝั่งนี้นะครับ พระเศียรจะต้องลงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติ แต่ในเหรียญนี้ไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับ ดูอีกรอบนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ